วิธีแก้เคล็ดความฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพิธีแก้เคล็ดความฝัน ชายหญิงท่านใดก็ตามที่ฝันร้าย ที่รู้สึกว่าฝันเนี่ยจริงจังเหลือเกิน ฝันแล้วเรารู้สึกไม่สบายใจ ฟังคำทำนายฝันหรือรู้ด้วยตัวเองก็ได้นะคะ ว่าคำทำนายฝันนี้มันย่อมไม่ดีแน่เลย ถ้าเกิดเราฝันแบบนี้จะมีอย่างนี้อย่างนี้เกิดขึ้นกับเรา วันนี้นะคะ นราวดีมีเรื่องเล่า มีวิธีแก้เคล็ดความฝันมาให้ฟังกันด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่เป็นความเชื่อของคนโบราณ แล้วก็เป็นการกล่าวขานจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นปู่ย่าตายายของเรามาประมาณนี้นะคะ วิธีแก้เคล็ดฝันร้ายอย่างหนึ่งก็คือ ให้แก้เคล็ดด้วยการเล่าความฝันนั้นกับแม่น้ำหรือกับน้ำใครที่อยู่ไกลห้วยหนองคลองบึงอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยู่ไกลเขาว่ากันว่าให้ตักน้ำใส่ขันแล้วก็ยกมือสาธุก็ได้นะคะ ตามสมัย แล้วก็ตื่นขึ้นมาอันดับแรกเลยอย่าเพิ่งเล่าความฝันให้ใครฟังเด็ดขาดนะคะ ในการที่คุณจะทำก็คือตอนเช้าให้รีบล้างหน้าล้างตาล้างที่หัวไหล่นะคะตามแขนลงมา ความจริงแล้วนะคะ ต้องรีบทำทันทีหลังจากที่ตื่น ว่ากันว่าตอนเช้าราศีอยู่ที่หน้า ทำอย่างไรบ้าง ตามนี้เลยนะคะ สิ่งแรกที่จะต้องทำอีกอย่างนอกจากเอาน้ำมาแล้วนะคะ เอาน้ำมาล้างหน้าเสร็จ ก็ให้คุณเล่าความฝันนั้นกับน้ำ เล่า เล่าไปเลยนะคะ ก็คืออย่างเช่น วันนี้ฝันว่าแขนขาดเจ้าแม่คงคา แม่พระคงคาเจ้าขาเจ้าข้าเอ้ย วันนี้ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุลฝันแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เล่าไปนะคะ จากนั้นก็ให้เอาน้ำเนี่ยลูบตั้งแต่หัวไหล่ลงไปถึงปลายมือ โดยใช้มือขวาลูบไหล่ซ้ายลงไปนะคะ แล้วก็ใช้มือซ้ายลูบไหล่ขวาลงไป ขณะที่ล้างหน้าหรือว่าลูบแขนอยู่อย่างนั้น ให้เล่าความฝันไปด้วยอย่างที่บอกขั้นต้นนะคะ แล้วก็กล่าวคำดังนี้เลย เช่น สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจังไร วิวันชัยเย สัพพทนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ เสนียดจันไรทั้งปวงที่มีในข้าพเจ้าจงได้สูญสิ้นไป สัพพะความดี ความเจริญ ความเป็นมงคล ลาภทั้งหลายทั้งปวง จงมีแด่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พิธีนี้นะคะไม่ใช่เป็นแต่เพียงการแก้ความฝันร้ายเท่านั้น แต่ถ้าเกิดใครที่มีความทุกข์ความยากก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องอะไรก็ขอให้ปฏิบัติอย่างนี้นะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะสะดวกทำหรือมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเท่าไหร่ เชื่อกันว่าทำแบบนี้จะช่วยให้ฝันร้ายหรือใครที่มีอุปสรรคอยู่ในชีวิตตื่นเช้ามาทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดอีกอย่างหนึ่งในชีวิต อย่าลืมนะคะ ตื่นเช้ามาสิ่งแรกหากคุณฝันร้าย ก็ขอให้คุณมาแก้ฝันกับพระแม่คงคา แต่ท่านใดที่หน้าบ้านมีลำคลอง มีห้วยมีหนองมีคลองมีบึง สะดวกอย่างไรก็ทำอย่างนั้นนะคะ ตามสมัยใหม่ใครอยู่ไกลก็ตักน้ำใส่ขันสาธุประนมมืออย่างที่บอกกล่าวเล่าความฝันที่ไม่ดีให้ท่านฟังนะคะ แล้วก็ใช้น้ำนั้นลูบประพรมที่ร่างกาย อย่างที่บอกขั้นต้นนะคะ แล้วก็ท่องบทนี้ไป ฝันร้ายก็จะได้กลายเป็นดี ฝันดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมีพิธีแก้ฝันร้ายกับดินหรือพระแม่ธรณีมาให้ฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ